หลังคุณพีไอ้เหี้ยหัวชมพูหัวชมพู
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตายแล้ว
แม่งผมเดินตามคุณพีแล้วมัน <laughs> อันนั้นอยู่ เอ้ยตามหลังตามหลังมาตามหลังมาไอ้
อ๋อเนี่ย เรียบร้อย
แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้วกูโดนกูเป็นเป็ดโดน
ตายตายหนึ่งตาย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 
โอ้
ตายขอให้มึงตาย
จุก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 อยู่กูอยู่
เอ้ยจุก
ตาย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 
กูอยู่กู จุกจุกจุกอยู่กูอยู่กู
จะจูกันมันดักมันดัก
จุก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 
จู
เปิดเอ็มผ้าเปิดเอ็มผ้านะเปิดเอ็มผ้าน้อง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 ใหญ่เนาะ น้องน้องใหญ่นะ
เอ้ยไม่เห็นไม่เห็น
มันไปไล่คนอื่นเลย
น้องนะน้องอย่านะพี่เปิดเอ็มผ้านะน้องอย่านะน้องอย่านะ
จุกไม้ไว้จุกไม้ไอ้เจ๊จุกไม้
เออ เราไม้เราไม้นะเราไม้นะแอนมึงดูดิ
จุกไม้จุกไม้
เราไม้นะรอบชั้นหนังสือเลยนะรอบชั้นหนังสือเลยนะ
มันไปที่อื่นเลย
ถือว่าติดแดนนี่เอ้ยแจ๊แจ๊
ทั้งวันทั้งวันพี่บอกเลยทั้งวันไอ้น้อง
ไม่ทั้งวันนะกูไอ้ยี่ดีก่อน
มันตามไม่ถูกมันตามไม่ถูกไอ้เหี้ยมันตามไม่ถูก
ทั้งวันน้องทั้งวันทั้งวันเบียร์ทั้งวันเลย
จุกไม้จุกไม้ มันเลิกตามมึงแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาตามกูมาตามกูเฮ้ยมาจับกู
จุกไม้จุกไม้จุกไม้
เฮ้ยแกแล้วมันถูก
ไอ้มันปลาอะไรมันปลาดาวกระจาย
ปาไม่โดนปาไม่โดนปาไม่โดนกระจอกกระจอกกระจอกเอา
ไอ้มันยิงมีธนูมีเพื่อนมีธนูเอามันยิงไม่โดนนี่
เพื่อกระโปงไอ้เหี้ยกูวนไม้นะกูวนต่อยนะกูวนต่อยนะไม่มี
เหรียญเหรียญ
อีโก้นะไม่มีอีโก้ไม่มีอีโก้
ยี่ไม่มีไม้ให้มึงหมดแล้วสัตว์ตอนเนี้ยเพื่อนพักไปแล้วไหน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 กูมีธนูมีธนูมีธนู
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่ง
เฮ้ยผมก็วิ่งมาเฮ้ยปาไม่โดนปาไม่โดนปาไม่โดนกระจอกกระจอก
หัวชมพูอ่ะ หัวชมพูชุดดำ
เรามาที่เดิมได้ไหมเรามาที่เดิมได้ไหม
มีผ้าคลุมอ่ะมีผ้าคลุมอ่ะ
นี่ไง
เรียบร้อยไอ้น้องโอ้ยเฮ้ยอันนั้นแปะมือดิแปะมือดิแปะมือดิเออแปะมือเลยแปะมือเลยน้องแปะมือเลยน้อง
ไอ้มือเราน้องแบบเลยน้องโอ้ มือดีมือ
จุกทั้งวันทั้งวันไอ้น้อง เออปั่นไฟไปน้องเดี๋ยวพี่จูเอง
<laughs>